4ราศีนะครับที่ในช่วงนี้คุณจะเจอคนพูดดีต่อหน้า แต่ลับหลังเอาเราไปนินทานะครับถ้าใครอยู่ในเกณฑ์4ราศีนี้เนี่ยอันนี้คุณต้องระวังให้ดีเลยนะคนที่อยู่ดีๆมาพูดจากับคุณดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้คุณเตรียมตัวเลยนะครับว่าไอ้คนนี้นี่แหละมันจะเอาคุณไปนินทาลับหลังมันจะเอาคุณไปว่าร้ายลับหลังและอาจจะมีวิวาทะการทะเลาะกันทางโซเชียลได้เลยนะครับซึ่งจะเป็น4ราศีไหนนั้นก่อนอื่นเลยครับผมฝากทุกท่านกดติดตามช่วยกดถูกใจช่วยกดแชร์และที่สำคัญครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ kritconfirm ตรงนี้จะกราบขอบคุณท่านอย่างมากๆเลยนะครับและก็ที่สำคัญฝากทุกท่านอุดหนุนนาฬิกา kritconfirm ด้วยนะครับสำหรับ4ราศีที่จะเจอคนพูดดีต่อหน้าแต่นินทาเราลับหลังราศีแรกเลยคือชาวราศีเมษครับมีดาวราหูเข้าทับในดวงชะตาดาวราหูนั้นมันเป็นดาวความมืดมนลับๆมองไม่เห็นลับหลังเพราะฉะนั้นครับคนราศีเมษจึงถูกคนอื่นนินทาลับหลังเหมือนนินทาอยู่ในเงาคือมันอยู่ใกล้ตัวเองมากแต่กลับมองไม่เห็นเรียกได้ว่าต่อหน้าจะแสดงออกในทางที่ดีครับแต่ลับหลังนี่ก็เอาคุณไปนินทาว่าร้ายเดี๋ยวก็หาว่าเราไปทำโน่นทำนี่ไปหลอกคนนั้นคนนี้มานี่มันจะใส่ร้ายเราอย่างนี้ต่อมาคือกรกฎครับจะถูกเพศตรงข้ามให้ร้ายเนื่องจากดาวเสาร์เล็งสถานการณ์จะคล้ายๆกันแต่จะถูกเพศตรงข้ามศัตรูจะเป็นเพศตรงข้ามในการนินทาว่าร้ายลับหลังจะขุดเรื่องเก่าๆเพราะดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นเรื่องเก่าๆจะขุดเรื่องเก่าๆซึ่งมันเนิ่นนานมาแล้วนะครับที่เราอาจจะเคยผิดจริงก็ได้นะแต่มันเนิ่นนานมาแล้วครับหรืออาจจะเอาเรื่องเก่าๆไปแต่งเรื่องแต่งราวใส่ร้ายคุณต่อมาเลยก็คือชาวราศีตุลครับก็จะถูกเพศตรงข้ามใส่ร้ายแบบกระทันหันเลยฮะแต่งเรื่องแต่งราวตอแหลขึ้นมาตลบตะแลงเลยครับอยู่ดีๆก็หาว่าเอ้ยไปเจอคุณมีกิ๊กเอ้ยไปเจอคุณทุจริตหรือว่าคุณไปโกหกพูดตอแหลใส่คนอื่นเนี่ยเขาจะใส่ร้ายคุณอย่างนี้เลยนะครับต่อมาคือชาวราศีมังกรนะครับช่วงนี้คุณจะทุกข์ใจในเรื่องเก่าๆคนเก่าๆจะมาใส่ร้ายให้ความเราคนใกล้ชิดที่สนิทกันเก่าๆเพื่อนเก่าๆจะมาให้ร้ายให้ความตรงนี้คุณต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับแต่สำหรับ4ราศีที่อยากจะแก้ดวงชะตาในช่วงนี้ให้คุณทำบุญลักษณะการปิดทองหลังพระในพระพุทธรูปปางลีลาหรือว่าปางที่ท่านกำลังยืนและกำลังเดินคือปางลีลาแบบพระพุทธ25ศตวรรษอย่างนั้นก็ได้นะครับให้แปะทองที่ด้านหลังเท่ากับอายุตัวเองคุณอายุเท่าไหร่คุณแปะเท่านั้นเลยในวันเกิดของตัวเองนะครับเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ตรงกับวันใดไปแปะและอธิษฐานนะครับว่าให้ศัตรูหมู่มารแพ้ภัยนะครับและก็มีวิธีหนึ่งที่สามารถกำจัดได้นะครับก็คือกำไร kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด11บทซึ่งคาถา11บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง4หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น11บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ